Osjećam se dobro, osjećam se ponosno i mnogo mi je žao što nismo napravili istoriju danas.
I feel okay, I feel proud, but I'm sorry we couldn't make history today.
รู้สึกเสียใจด้วยที่วันนี้เรายังสร้างประวัติศาสตร์กันไม่ได้
Delili su nas minuti da to napravimo, ali pored toga za jedan kamp napravili smo, evo videli ste jednu takmičarsku utakmicu, jednu takmičarsku ekipu koja može da se takmiči sa svima. Igrali smo danas.
We were very, very close to win this match, and I can say that I'm very proud and satisfied after only one camp, with the players, and we were missing few players also, but the boys did well, and it was okay. I can say that I'm pretty satisfied with that.
ก็ส่วนวันนี้นะครับจริงๆเราก็ใกล้มากนะฮะที่จะมีชัยชนะในนัดแรกแล้วก็ส่วนตัวของโค้ชเนี่ยรู้สึกพอใจนะครับกับผลลัพธ์วันนี้เพราะว่าเราเพิ่งมีการเก็บตัวมาแค่แคมป์เดียวเท่านั้นนะฮะแล้วก็มีผู้เล่นหลายท่านที่ต้องถอนตัวไปด้วยการอาการบาดเจ็บนะฮะ
Koja traje dugo, oni se znaju dobro. Mislim da smo odigrali, da smo bili ravnopravan takmac i zaslužili pobedu. Čestitam i protivniku, ali normalno i svojim igračima na jednoj pravoj pravoj utakmici.
มีความเป็นทีมเวิร์กสูงนะครับแล้วก็เป็นทีมที่มีความยอดเยี่ยมนะครับ สำหรับตัวของผู้เล่นของ UAE เนี่ยเขาก็ได้มีเวลาในการเล่นกันมานานนะครับตั้งแต่สมัยเป็น U19 แล้วก็มีประสบการณ์ค่อนข้างเยอะนะฮะแต่ว่าวันนี้เนี่ยทางตัวของทีมเราเองเนี่ยก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าเราสามารถที่จะเล่นเกมในระดับการแข่งขันที่สูงนะครับแล้วส่วนตัวของโค้ชเนี่ยก็รู้สึกว่าพอใจกับผลลัพธ์ครับ
Ne, on je bio sa nama, odlično igrao na treninzima, jednostavno vratio se, on je bio u prvom spisku sa nama, tako da nijednog trenutka nije bilo dileme.
ก็คำถามนะครับคือ ได้มีการเรียกตัวของมงคลในสุดท้ายแล้วก็รู้สึกว่าเป็น decision ที่ดีเป็นการตัดสินใจที่ดีนะครับเพราะว่าส่วนตัวของมงคลเนี่ยวันนี้ได้มีการยิงประตูเกิดขึ้นนะครับคำตอบของโค้ชนะฮะก็บอกว่าจริงๆเนี่ยไม่ได้เป็นการเรียกในสุดท้ายแต่ว่าอยู่ใน list 35 รายชื่อตั้งแต่ตอนที่เรียกไปตอนแรกแล้วนะครับแล้วก็การที่มงคลยังมาเริ่มกับแคมป์เก็บตัวแคมป์ไม่ได้เนี่ยก็เพราะว่ามีภารกิจของสโมสรที่ต้องเล่นกันหลายนัดในช่วงเดือนที่ผ่านมานะฮะก็เลยมีการพักในนัดที่เราไปแข่งกับอุซเบกิสถานแต่ว่าหลังจากที่มงคลได้มาร่วมกับตัวของแคมป์เนี่ยเขาก็ได้มีการพิสูจน์ตัวเองว่าเป็นผู้เล่นที่ดีนะฮะมีความสามารถสูงนะฮะ
1-0, Tako da za malo na kraju nije bio taj rezultat. Igrali smo jako defanzivno i pokazali da možemo da igramo taktički dobro, taktički defanzivno, da idemo na polu kontru, kontru gde smo najopasniji, tako da vidi se da i Tajland može da igra pravu utakmicu, jer samo tako prave se utakmice igraju.
We play defensively responsible, and it is important if you want to play competitive football and you want to play for the result, you have to be very responsible in the defense and tactically disciplined. Of course, but the sweetest result for me is 1-0. Unfortunately, we didn't manage to achieve that result today. But as I said, it's important to try to win 3 points. It's about the result. So, we always try to win.
ครับก็สองเกมนะครับเรา มีแผนการเล่นในการที่จะตั้งรับอย่างมีความรับผิดชอบสูงนะฮะแล้วก็ตัวของโค้ชเนี่ยมองว่าในการแข่งขันระดับสูงเนี่ยมันสำคัญมากที่เราสามารถที่จะต้องมีวินัยในเกมในการทำตามแท็กติกที่ดีนะฮะโดยเฉพาะในเรื่องของเกมรับนะฮะ วันนี้จริงๆก็ เสียดายนะฮะที่เราเนี่ยไม่สามารถที่จะเก็บ3แต้มได้เพราะตัวของโค้ชเองเนี่ยก็มองว่า ผลงาน 1-0 เนี่ยจะเป็นผลลัพธ์ที่ออกมาดีที่สุดนะฮะแต่ก็ไม่ได้เกิดขึ้นแต่ว่าในอนาคตเนี่ยเราเองก็มุ่งมั่นที่จะชนะนะฮะการเก็บ3แต้มเป็นเรื่องสำคัญสำหรับเราแล้วก็ การวางแผนการในอนาคตเนี่ยคงจะเป็นการเล่นแบบมีเล่นเกมรับแบบมีวินัยนะฮะแต่ว่าแน่นอนว่าเราเองก็ต้องหวังที่จะชนะในทุกนัด
ไม่สามารถบรรยายได้ว่าผมสนับสนุนเป็นอย่างดี และอีก บางสื่อที่อาจจะมีติติงผมบ้าง ผมก็จะนำไปพัฒนาตัวเอง ผมรู้ว่ามันอาจจะไม่ถูกใจใครหลายๆคน ไม่ว่าจะแฟนบอลหรือสื่อ ผมก็จะพัฒนาตัวเองต่อไป ผมจะได้ให้สโมสร ที่ผมเล่นตอบแทนให้ดีที่สุด ผมขอบคุณทุกๆคนครับ ขอบคุณ
ครับถาม